Nemo Shop บริการขายสัตว์เลี้ยงและไอเทมต่างๆใน Build a Zoo มีทั้งสัตว์เลี้ยงทั้งผลไม้แล้วก็มีไข่ด้วยนะ และยังมีบริการกด game pass ไม่ว่าจะเป็น map Build a Zoo หรือว่า map อื่นๆอีกมากมายเลย ทั้งถูกและไวแอดมินบริการดี ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคน และตอนนี้ก็อยู่กันใน map Build a Zoo กันอีกแล้วนะครับทุกคนและเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับทุกคนผมก็จะมานะครับผมสรุปอัปเดตใหม่นะครับทุกคนหรืออัปเดตฮาโลวีนนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็ได้รวบรวมข้อมูลมาแล้วนะครับผมโอเค ก็ก่อนจะไปรับชมนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโอเคทุกคนถ้าใครกดแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปเลย let's go ก็มาสักทีนะครับ แล้วมันมาไวเลยนะผมก็เพิ่งไปเห็นนะครับ ประมาณมันอัปเดตตั้งแต่ประมาณ4โมงนิดๆแต่คือผมเพิ่งมารู้ตอนประมาณ4โมงกว่านะครับก็เลยมาทำช้านิดนึงนะฮะโอเค เดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มกันเลยนะครับผมตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นโค้ดใหม่นะโค้ดใหม่ยังไม่เห็นเลยนะครับและโค้ดฮาโลวีนเลยนะก็น่าจะโดนฟงกันมานะครับกูลองใส่แล้วใส่ไม่ได้เลยนะคนดูโอเคนะครับอย่างแรกนะครับทุกคนที่มานะก็คือนะครับผมไข่ใหม่จำนวน2ฟองนั่นเองนะครับนะที่ผมเห็นก็ประมาณนี่นะครับมันมีไข่ นี่มีไดโนนะ ไข่ Dino Egg นะครับที่ผมเห็นนะครับแล้วก็มีไข่ Halloween egg อันนี้น่าจะมาแค่อีเวนต์เปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็มีไข่อัน อยู่ไหนนะน่าจะเป็นอันนี้นะครับเฮ้ยน่าจะ2ฟองสินี่นะครับผมคนดูนี่2ฟองนี่นะครับ ไอไข่นี่ก็ ผมยังไม่ได้วางเลยนะครับเนี่ยยังไม่ได้วางเลยนะฮะนี่ยังไม่ได้วางผมได้ติดสถานะมาแล้วนะครับสถานะฮาโลวีนแต่เดี๋ยวผมรอสะสมไงรอวางทีเดียวนะครับไม่งั้นแม่งเรียบร้อยเลยนะฮะนี่ก็มี2ฟองเนาะ2ฟอง Dino Egg นะครับกับอันนี้นี่2ฟองเนาะแล้วก็นี่นะครับผมสภาพอากาศใหม่หรือสภาพอากาศฮาโลวีนนะครับก็เวลามันฮาโลวีนแล้วใช่ไหมก็ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเท่นะเนี่ยเท่อยู่นะเนี่ยนะครับพูดถึงโคตรเท่เลยนะครับแล้วก็มีสถานะใหม่เข้ามาคือสถานะฮาโลวีนนะครับนี่เห็นไหมแต่ผมอยากรู้นะว่าตัวที่ติดสถานะฮาโลวีนมันจะเป็นยังไงนะครับผมว่าน่าจะสวยน่าดูเลยนะฮะสถานะฮาโลวีน นี่ต้องรอลุ้นต้องรอลุ้นนะว่าเป็นยังไงนะครับรอลุ้นเลยผมรอลุ้นเลยแล้วก็นะครับทุกคนมีสัตว์เดินตามแล้วนะครับนะตอนนี้มีสัตว์เดินตามได้แล้วนะ นี่ทุกคนมาเรามาดูนะครับมันจะเป็นสัตว์แบบนี้นี่นะครับกดมาที่กระเป๋านี่เห็นไหมนี่เรากด follow ปุ๊บนี่มันจะมีสัตว์เดินตามนี้นะฮะแล้วก็มันไม่ใช่มาเดินตามเท่ๆเฉยๆนะครับทุกคนมันจะทำให้เรานะครับผมฟักไข่ไวขึ้นนั่นเองนะครับอย่างตัวผมเนี่ยมีมันก็ช่วย 12% เนาะแต่ถ้าแบบตัวอื่นๆอย่างเงี้ยนะครับก็เป็น 6% แล้วแต่ตัวด้วยนะครับทุกคนไม่ใช่ว่ามันจะแบบบวก 12% หมดเดี๋ยวผมลองใช้ตัวหลักแสนดินะครับเดี๋ยวลองหน่อยโอเคเดี๋ยวตัวนี้มานะครับดูซิว่ามันจะดีแค่ไหนครับปึ๊บอันนี้ 7% เองอะเห็นปะนะครับนี่เดินตามก็จริงแต่แค่ 7% เองอะนะครับเยอะสุดก็น่าจะเป็นเจ้านี่เหมือนพวกตัวเป็นที่เป็นลุงๆอะครับมันจะช่วยเยอะนะ เดี๋ยวอันนี้วางก่อนนะครับวางคืนก่อน วางคืนก่อนนี่ เอาไปนะครับผมก็จะใช้เจ้าตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมช่วยฟักไข่ไว 12% นะครับก็ดีดีอยู่นะอันนี้แล้วก็ต่อไปนะครับทุกคนก็เป็นอีเวนต์ใหม่ก็คืออีเวนต์ candy นะครับนี่อีเวนต์ candy นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยมีสิทธิ์ได้โดมฮาโลวีนนั่นเองนะครับ นี่โดมฮาโลวีนก็คือ500เหมือนเดิมนะครับแล้วก็นี่มีวงล้อนี้มาเนาะสามารถกดเคลมได้ปุ๊บเราก็จะได้ไข่ฮาโลวีนมาเนาะทุกๆ30นาทีเราจะได้นะแล้วก็ต่อวันเนี่ยทุกคนได้แค่6ฟองนะครับไอไข่ฮาโลวีนเนี่ยต่อวันได้แค่6ฟองเนาะแล้วเอามาสุ่มนะพวกตัวใหม่นะฮะนี่นะครับโอ้ยมีแต่ตัวที่ผมอยากได้ว่ามันเท่นะครับอาจจะเป็นสัตว์อีเวนต์ก็ได้เผื่ออาจจะหาไม่ได้แล้วหรือเปล่านะครับอันนี้ นี่ก็ประมาณนี้เนาะก็ทำ quest นะเพื่อมาแลกโดมนะฮะ500ยาวๆไปนะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับทุกคนเราเนี่ยรู้ไหมว่าสามารถกดนะครับทุกคนกดไลค์บ้านนะครับเพื่อรับ candy ได้นะครับก็จำนวนจำกัดอยู่ประมาณ10คนเนาะเดี๋ยวผมดู candy เห็นไหม42ปุ๊บกดไลค์บ้านนะครับกดไลค์บ้านเขาปุ๊บแมะเขาให้ปุ๊บนะครับแล้วก็จะได้เป็น44เห็นไหมกดให้ได้ครบ10คนแล้วก็จะกดไม่ได้อีกนะครับผมสำหรับการกดไลค์เนาะอันนี้ก็แบบปั๊ม candy ไปเลยในตัวนะฮะแล้วก็มีอาหารใหม่นะครับทุกคนอาหารใหม่นั่นคือฟักทองนะเรามาดูกัน ฟักทองนะครับนี่ก็20 นาทีนะครับผมใช่ไหม 20M hungry ก็คือความหิวช่วยไป20 ล้านนะแล้วก็อยู่ได้6นาทีนะครับแล้วก็จะสุ่มหาสถานะฮาโลวีน นี่อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีนะครับอันนี้ดีเนาะ อันนี้ได้เลยอะแบบสุ่มหาสถานะ แต่ปลาเหมือนจะยังไม่มาปะอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองตกนะครับว่าปลาเนี่ยมันมาหรือยังนะสำหรับฮาโลวีนเนาะ ไอฮาโลวีนเนี่ยก็มันมีประมาณนี้นะครับไม่น่ามีอะไรมากกว่านี้แล้วเพราะว่ารางเลื่อนใหม่เนี่ยมันก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยมาตั้งแต่อัปเดตที่แล้วนะครับอันนี้ก็เหมือนมีเอาโดมกับสถานะใหม่เข้ามาเฉยๆเนาะ ก็มีประมาณนี้ผมว่าอัปเดตนี้ก็ได้อยู่นะมีอะไรให้น่าเล่นอยู่นะครับ นอกจาก <laughs> อัปเดตที่แล้วนะครับอันนี้มีอะไรให้เล่นมากขึ้นโอเคไม่บ่นนะไม่บ่นนะ EP นี้ไม่บ่นนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนโค้ดใหม่ก็ยังไม่มานะครับเดี๋ยวถ้ามายังไงเดี๋ยวผมก็มาทำคลิปให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาแจกโค้ดโอเคทุกคนก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโอเคทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม